ดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 มิถุนายน อ๋อ วันนี้ก็มีอัศวินใหม่เข้ามานั่นก็คือ อดีตสี่จักรพรรดิยอนฮีนั่นเอง ดูรูปหน้าปก โคตรน่ารัก วันนี้ผมก็ <coughs> จะพาไปดู skill ของยอนฮีกันดีกว่า ว่าจะเป็นจังไง มาดูกันว่านางสมควรจะใส่ของอะไรและใครจะเป็นตัวที่ตก meta <laughs> ต้องเป็นตัวตกใน meta แน่นอน นี่ก็คือ อดีตสี่จักรพรรดิยอนฮี เดี๋ยวไปดู skill passive กันก่อนเลย อู้ตัวนี้ speed 33 เนาะเยอะที่สุดในเกม passive skill ของยอนฮีก็คือ เนตรยังรู้ ทำให้ตนเองได้รับ buff ต้านความเสียหาย 7 ครั้ง อู้ไวชิว7 ครั้ง แล้วก็ทำให้ตัวเองได้รับอัตราความแม่นยำไอ้ก้ามึงจะหลบพ้นไหมเนี่ย ก้าบาริสต้าหนักแน่ และทำให้อัศวินในทีมต้านความเสียหายสะท้อน กันสะท้อนได้อีกด้วย และก็ทั้งทีม ย้ำว่าทั้งทีมนะครับ แถมลดพลังป้องกันศัตรู 60% จาก passive ที่อ่านมา นางไม่น่าจะใส่ตอบโต้นะครับ <laughs> ไม่เหมือนของเกาหลีเนาะที่จะ ตอบโต้แล้วตี2เป้า เซิร์ฟเรานี่น่าจะใส่ความเร็วแล้วก็พลังชีวิตสูงสุดเนาะ เพราะเป็นตัวลดเกราะแล้วตัวกันสะท้อน ต้องให้นางยืนนานที่สุด ของที่แนะนำก็คือความเร็ว2เร็ว2เลือด แล้วก็ ประดับ damage critical สูงสุดเหรอ ใส่ damage critical สูงสุดไปเลย แล้วก็ damage แล้วก็ gem ก็ damage critical ปริมาณความเสียหายสูงขึ้น แล้วก็โจมตี สาเหตุที่ต้องใส่อัตราการ critical สูงสุดก็คือ ไปดู skill แต่ว่าหลายคนก็ น่าจะใส่สถานะแทรกเข้าไปด้วยนะ น่าจะดี เนี่ย ดัชนีพิฆาต cooldown 90 วิ ความเสียหายทางเวท 70% ให้แก่ศัตรูทั้งหมด อุ้ย ไม่ใช่ทั้งหมด <laughs> 4 ตัว จำนวน 2 ครั้ง นั่นก็คือ 140% แถมเป็นการ critical และเร่ง turn ศัตรู 3 turn เร่ง 3 turn เชียวนะ แถม 4 เป้าด้วย ดู skill กัน3 อุ้ย 2 ฮิต <coughs> เป็น skill ที่โคตรอลังการ <coughs> แล้วก็ skill บน นิทรานิรันดร์ cooldown 100 วินาที สร้างความเสียหายทางเวทมนต์ 150% ให้แก่พลังให้แก่ศัตรูทั้งหมด และเป้าหมายจะติดสถานะเผาไหม้ในอัตราที่กำหนดนะ มีโอกาสไม่ใช่ติด 100% นะครับ <coughs> และสร้างความเสียหายทางเวทมนต์ 600% ของพลังโจมตีเวทนาน 2 turn ผู้ติดเผาไหม้โคตรแรง <laughs> แรงมาก และ fix damage อีก 2,000 อุ้ยโคตรแรงเลย skill นี้ มี fix damage แถมเผาไหม้ด้วย ไปดู skill กัน โอ้เป็น skill ที่สวยงามมาก โคตรอลังการ ทีงั้นการรีวิวยอนฮีไปคร่าวๆก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ <laughs> ขอให้ได้ยอนฮีกันไวๆนะครับ